Breaking news ข่าวใหญ่ในวงการ Formula One ครับ เกิดการปลดออกจากตำแหน่งแบบฟ้าผ่า เกิดขึ้นกับ Christian Horner หัวหน้าทีม Red Bull Racing ครับ โดนปลดออกจากตำแหน่งทันทีเลยนะครับ ตอนนี้สำนักข่าวยังคงวิ่งหาสาเหตุกันอย่างจ้าละหวั่นเลยนะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งที่แทรกขึ้นมาต่อทันที สร้างความฮือฮาไปทั่ว นั่นก็คือคนที่จะมาแทนตำแหน่งของ Christian Horner ครับ ไม่ใช่ใครอื่นไกล นั่นคือคุณ Laurent Mekies นั่นเอง คุณ Laurent Mekies เนี่ยเคยเป็นหัวหน้าทีมมาแล้ว สมัยที่เป็นทีมโทโรรอสโซนะครับ ทีมเล็กของ Red Bull นะครับ แล้วก็ลาออกนะครับ ไปทำงานให้กับ FIA เป็น Race Director แล้วก็ไปอยู่ Ferrari มาพักหนึ่ง ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็กลับมารับตำแหน่งนะฮะในทีม VCARB หรือทีม RacingBulls ทีมน้องนั่นเอง พอโดนปลดแบบนี้นะครับเขาก็ดึงเอา Laurent Mekies เนี่ยขึ้นมาแทนตำแหน่งในทีมใหญ่ทันที ส่วนสาเหตุนะครับของ Christian Horner และ Christian Horner จะไปอยู่ไหน เราต้องติดตามกันต่อไปครับ